อยู่ๆหน้าร้านก็โทรมาว่าไม่ทันแล้วลูกค้ามาเยอะมากมาต่อแถวเยอะมากๆเป็นช่วงที่เราได้แฮชแท็กขนมเปี๊ยะห้างแตกเลยคอนเซปต์ของแบรนด์บ้านๆเลยคือความแตกต่างที่ทำได้เลยคือหนึ่งเดือนคืนทุนหลักล้านลงทุนไม่ถึงหมื่นก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะนกนะคะเป็นเจ้าของแบรนด์บ้านบ้านอาหารจากคนที่บ้านค่ะจุดเริ่มต้นของมันเลยคือช่วงโควิดค่ะหลายธุรกิจเขาก็จะเริ่มแบบ lay off พนักงานออกแล้วเราเป็นฟรีแลนซ์นะคะก็จะเป็นกลุ่มแรกเลยที่ต้องโดนก่อนตอนนั้นก็เลยกลายเป็นคนที่ตกงานที่บ้านเนี่ยต้องส่งขนมส่งข้าวส่งอะไรมาให้เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะที่บ้านเราเขาทำขนมอร่อยจังเขาทำกับข้าวอร่อยจังทำไมเราไม่ลองเอามาขายเราก็เลยเริ่มแบบว่าหมูแดดเดียวมาขายก็คือโพสต์ขายทอดให้ดูอะไรอย่างเงี้ยสักพักเราก็เริ่มเอาขนมเปี๊ยะมาขายละมันขายดีมากช่วงนั้นขายดีจนแบบว่าทำไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยจนต้องเปิด pre-order แล้วกลายเป็นว่าเป็น pre-order ที่ข้ามเดือนนะคะแล้วคนก็สั่งก็รอช่วงนั้นเลยเป็นจุดเริ่มต้นของแบรนด์บ้านบ้านเลยเราก็เลยให้ชื่อแบรนด์เราว่าบ้านบ้านอาหารจากคนที่บ้านซึ่งแปลตรงตัวเลยค่ะว่าเป็นอาหารจากคนที่บ้านจริงๆ ตอนที่โดน lay off ออกมาเงินเก็บก็เริ่มหมดอะค่ะมันหมดจนชนิดที่แบบว่าเราต้องไปเอาเงินเหรียญที่เราเก็บเก็บเก็บไว้อะมานับไปซื้อข้าวกินแบ่งกินเอาอะค่ะสองมื้ออะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้เหรียญนับไปซื้อแล้วอะตอนนั้นคือมันไม่มีเงินเลยนอกจากตกงานแล้วอะเป็นโรคซึมเศร้าด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันดิ่งดิ่งมากๆแต่มันมีช่วงหนึ่งที่เราฮึบขึ้นมาได้ว่าแบบเฮ้ยเราจะยอมแพ้ไม่ได้เราจะตายไม่ได้อะไรเงี้ยเราอาศัยช่วงฮึบตรงนั้นอะมาทำแล้วมันต่อเนื่องได้เพราะว่าพอเราทำแล้วมันอร่อยใช่ไหมคะก็จะมีลูกค้าคนหนึ่งที่แบบปกติเขาไม่คุยกับพ่อเลยแล้วเขาซื้อขนมเราอะส่งกลับไปให้ที่บ้านแล้วคุณพ่อเขาอะทักกลับมาว่าแบบขนมซื้อมาจากที่ไหนอร่อยมากเลยซื้อมาให้อีกมันกลายเป็นว่าของที่เราขายอะค่ะเราไม่ได้ขายแค่ขนมแต่เราขายคุณค่าเราขายความสุขมันมีคุณค่ามากกว่าการที่เราขายขนมอีกก็เลยกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากทำต่อแล้วอะเพราะว่ามันมีคุณค่ามากจริงๆอะไรอย่างเงี้ย คอนเซปต์ของแบรนด์บ้านๆเลยคือความแตกต่างพอเราพูดถึงขนมเปี๊ยะเนี่ยทุกคนจะนึกถึงความโบราณทำยังไงมันถึงจะแตกต่างออกมามันมีแค่ไส้ถั่วหรอมันมีแค่ไส้เผือกหรอเฮ้ยมันต้องมีไส้อื่นแล้วแหละเราก็เลยเริ่มไส้เบลเยียมช็อกโกแลตก่อนช็อกโกแลตแท้ๆที่นำเข้าจากประเทศเบลเยียมใส่เข้าไปเป็นลูกเลยลูกค้าจะรู้สึกเลยว่าเราทานช็อกโกแลตนะเราไม่ได้ทานขนมเปี๊ยะที่มีถั่วเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากเริ่ม create ไส้ใหม่แล้วอะค่ะเราก็ไป collaboration กับเชฟเอซึ่งเป็น Top Chef Thailand แล้วเราก็ได้ขนมเปี๊ยะไส้ใหม่มาสองไส้เป็นไส้แชมปิญองทรัฟเฟิลกับไส้ red velvet cream cheese ซึ่งไม่เคยมีใครนำมาเป็นไส้ขนมเปี๊ยะมาก่อนตอนเปิดตัวที่พารากอนเนี่ยคนแห่ไปซื้อเยอะมากเป็นช่วงที่เราได้แฮชแท็กขนมเปี๊ยะห้างแตกเลย ตอนนี้มี สี่สิบ ไส้ค่ะ จะแบ่งเป็นไส้ signature ต้องทาน เป็นไส้รุ่นแรกของเราเลยอะไรเงี้ยสองคือจะเป็นไส้ที่เป็น seasonal เช่น red velvet cream cheese ไส้ส้มจี๊ดแชมปิญองทรัฟเฟิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะเป็นไส้พิเศษอย่างคอลเลกชันโคนัน อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็เป็นขนมเปี๊ยะลาวา ที่ลูกค้าชอบมากคือหมอนทองค่ะ ชาไทย สตรอเบอรี่ white choc กัญชา แป้งของเราอย่างขนมเปี๊ยะกุหลาบมันจะนุ่มมากแล้วแป้งจะบางมากเน้นไส้เยอะลูกค้าจะรู้เลยว่าเราใช้วัตถุดิบดีแล้วมันคุ้มค่าหรืออย่างแป้งลาวาค่ะจะมีความคล้ายๆโมจินิดนึงราคาจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงหกสิบเก้า บาทแล้วแต่ไส้แล้วแต่ขนาดด้วยค่ะ อย่างโคนันนะคะก็คือด้วยความชอบส่วนตัวของนกแล้วก็แฟนก็ส่ง proposal เข้าไปเสนอไอเดียว่าถ้าเราได้ collaboration เราอยากทำอะไรบ้างเราช่วยเขาโปรโมทยังไงบ้างจนเขาโอเคเรานำอาหารญี่ปุ่นที่เป็นอาหารขึ้นชื่อมาทำเป็นไส้ขนมเปี๊ยะ กระแสตอบรับดีมากนอกจากอุดหนุนแล้วเขาชื่นชมพนักงานบริการดีมากขนมอร่อยมากแล้วก็ยังให้ feedback เราอีกอย่างเราออกคอลเลคชันแรกเขาก็แบบขนมหวานเราก็ดีนะทำไมไม่ออกไส้หวานเออทำไมมีแต่ของคาวล่ะโคนันอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นโจทย์กลับมาที่เราอีกเราต้องมีคอลเลคชันสองแล้วแหละเราต้องมีไส้หวานแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นพลังแล้วก็เป็น feedback ให้เราด้วยจากแฟนๆโคนันทำให้เราเกิดคอลเลคชันสองแล้วก็ทำมาต่อเนื่องค่ะ อยู่ๆหน้าร้านก็โทรมาว่าไม่ทันแล้วเกิดอะไรขึ้นอะไรคือนึกว่ามีปัญหาอื่นเขาก็บอกว่าลูกค้ามาเยอะมากมาต่อแถวเยอะมากๆทุกคนที่อยู่ในออฟฟิศวิ่งไปพารากอนเพื่อที่จะไปช่วยกันขายตอนนั้นเราก็แบบทำตัวไม่ถูกของก็ไปไม่ทันพอของมาไม่ทันลูกค้าก็ feedback มาไม่ดีทำไมไม่มีของมารอนานแล้วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันมีทั้งกระแสที่ดีแล้วก็ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีมันก็ทำให้เรากลับมาปรับปรุงมาพัฒนาลายผลิตรองรับลูกค้าที่มีมากขึ้นพัฒนาเรื่อยๆจนกลายมาเป็นบ้านบานทุกวันนี้ตอนนี้จะสองปีแล้วค่ะ ลูกค้าเริ่มมาถามมีขายส่งไหมมีแฟรนไชส์ไหมอยากไปเปิดสาขาโน่นสาขานี้สาขานั้นงั้นเราลองเปิดรับสมัครแฟรนไชส์ดีกว่าแฟรนไชส์ต้องมีทั้งหมดสามเซตเซต A เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่อยู่แล้วร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยจะมีขนมให้มีอุปกรณ์การขายให้เซต B ค่ะจะมีเพิ่มให้ขนมนะคะอุปกรณ์การขาย kiosk จะเป็น kiosk ขนาดกลางลูกค้าก็ไปตั้งขายได้เลยหรือว่าเซต C ก็จะเป็นขนมค่ะเป็นอุปกรณ์การขายเป็น kiosk แล้วก็เป็นตู้สต็อกเซต A เซต B อะค่ะที่ทำได้เลยคือหนึ่งเดือนคืนทุนเซต C ที่ลูกค้าเคยทำได้ก็คือสองเดือนหลักล้าน ลูกค้าแค่ซื้อไปอะค่ะเรามีหน้าที่ในการผลิตให้แพ็คให้แล้วลูกค้าสามารถเอาไปวางขายได้เลยหรือจะเอาไปอุ่นหน้าร้านเองก็ยังได้เพราะฉะนั้นเนี่ยง่ายมากๆไม่ต้องผลิตเองไม่ต้องทำ marketing เองไม่ต้องสร้างแบรนด์เองให้เหนื่อยแค่มาซื้อกับเราเรามีแบรนด์ให้เรามีสินค้าให้เราช่วยทำการตลาดให้ช่วยดูทำเลให้ทำเลที่มองว่าขายได้แน่นอนก็คือทำเลที่เป็นห้างสรรพสินค้าหรือ community mall ที่คนเดินผ่านเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ อนาคตของแบรนด์บ้านๆอยากทำธุรกิจที่เป็น โอ อี เอ็ม เพราะว่าตอนนี้เรามีโรงงานและสามารถทำพวกเบเกอรี่นะคะ pastry คุกกี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นโรงงานที่ได้ จี เอ็ม พี แล้วก็กำลังขอมาตรฐาน เอช เอ ซี ซี พี ค่ะ ณวันนี้ถ้ามองกลับไปก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองนะคะที่เราก้าวข้ามผ่านวันที่มันแย่ที่สุดมาได้เราไม่เคยคิดว่ามันจะมีวันที่เราไม่มีเงินเลยแม้แต่บาทเดียวรวมถึงการที่เราเป็นโรคซึมเศร้าในวันนั้นด้วยอยากบอกตัวเองว่าแบบเออเก่งอะที่ผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้นกอยู่ในจุดที่แย่ที่สุดแต่ในวันนั้นอะจุดที่แย่ที่สุดของนกอะนกยังมีความหวังว่าเราจะก้าวผ่านมันไปให้ได้อยากส่งมอบพลังของเราเนี่ยให้คนอื่นได้เป็นแรงบันดาลใจว่าต่อให้มันมีวันที่แย่ที่สุดตัวเราเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เดินผ่านมาได้ สำหรับสาขาหลักของบ้านบ้านคาเฟ่ตอนนี้นะคะเราก็จะมีอยู่ที่สยามสแควร์ซอยห้านะคะแล้วก็ที่สนามบินดอนเมืองค่ะใครที่อยากจะมาชิมก่อนก่อนที่จะตัดสินใจซื้อแฟรนไชส์นะคะก็สามารถแวะมาชิมได้นะคะมาดูได้แล้วก็มาสอบถามได้ที่หน้าร้านเลยค่ะช่องทางออนไลน์ของเรานะคะก็จะมีเป็น Facebook Page นะคะบ้านบ้านอาหารจากคนที่บ้านค่ะ ไลน์ แอดนะคะหรือว่า ไอ จี TikTok ก็มีเหมือนกันนะคะหรือว่าจะเป็น Delivery นะคะก็จะมี ไลน์ แมน Grab Robinhood ค่ะ สำหรับคนที่สนใจแฟรนไชส์บ้านๆนะคะหรือว่ากำลังที่จะอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองขายของแบบง่ายหน่อยคืนทุนไวกำไรดีนะคะก็อยากจะฝากแฟรนไชส์บ้านๆนะคะลงทุนไม่ถึงหมื่นก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้แล้วค่ะฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคอนเทนต์ดีๆจากชี้ช่องรวยนะคะ
ที่เดียวจบพบทางรวย เรามาช่วยพาคุณไปสู่ฝัน ทุกทุกๆคนมาทางนี้มีโอกาส